ผมว่าถ้าย้อนกลับไปไม่กี่ปีที่แล้วนะครับ คนที่ทำงานในสาย Science Technology Engineering และ Mathematics หรือกลุ่มงานสาย STEM เนี่ยแน่นอนนะครับว่าพวกเขาต้องมั่นใจอยู่แล้วนะครับว่างานตัวเองมั่นคงมากๆ ในขณะที่คนงานในสายอื่นๆ พนักงานในสายการผลิต นักออกแบบกราฟิก หรือ call center ด้านการบริการลูกค้า ก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีข่าวมากมายนะครับว่าโอ้โหบอททางแอปพลิเคชันด้าน AI จะมาแทนที่งานของพวกเขานะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าพนักงานกลุ่มด้านเทคโนโลยี วิศวกร นักคณิตศาสตร์ต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่พวกเขาก็จะคิดว่าโอ้โหพวกเราเป็นคนสร้าง AI ขึ้นมาจะมาแย่งงานเราได้ยังไง แต่ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยความเชื่อมั่นแบบนี้มันเริ่มสั่นคลอนแล้วนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับกับงานสายนี้ วันนี้จะมาชวนคุยเจาะลึกกันในเรื่องนี้นะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Talk. Talk more than a geek.
สวัสดีครับผมดนทราดลจากดดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Talk นะครับวันนี้จะมาชวนคุยในเรื่องของงานด้านสาย STEM นะครับผมว่ามันเป็นกลุ่มคนที่โอ้โหถูกคัดเลือกมาแล้วนะครับใครที่เรียนสาย STEM ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่เก่งในรุ่นนั้นๆอยู่แล้วนะครับสามารถที่จะไปเรียนพวกคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ หรือเทคโนโลยีใหม่ๆ ไปเรียนรู้ที่จะมาปฏิวัติโลกเราได้นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าจุดเปลี่ยนเนี่ยมันมาถึงเมื่อเทคโนโลยี AI มันเข้ามาถึงนะครับคือยกตัวอย่างง่ายๆในตอนนี้งานพวก software engineer เนี่ยมันชัดเจนมากๆนะครับมันก็เป็นหนึ่งในงานสาย STEM ที่กำลังถูก disrupt อย่างรุนแรงนะครับจากเทคโนโลยี AI เพราะว่างานพวก Tech Base ต่างๆ เหล่านี้เนี่ยโอ้โหไม่มีทางไปสู้ AI ได้อยู่แล้วนะครับในวันนี้เองโปรแกรมเมอร์ที่เทพที่สุดในโลกก็คือ AI ตัวหนึ่งนั่นเอง สมมุติเป็นนักธุรกิจพวกเขาสามารถจ่ายเงินไม่กี่พันดอลลาร์นะครับเอาแบบ AI ขั้น Advanced เพื่อได้โปรแกรมเมอร์ระดับท็อปของโลกมาไว้ในมือ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เพียงแค่งานสาย software engineer หรือ Developer งานด้าน STEM แทบจะทั้งหมดนะครับ เพราะว่ามันใช้ logic คิดคล้ายๆคลึงกันนะครับ ก็คือการ solve ปัญหาต่างๆ การแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ สมการที่มีความซับซ้อน การท่องจำ ซึ่งทักษะเหล่านี้เนี่ย โอ้โห มันล้วนแล้วแต่ถูก AI replace ได้แทบจะทั้งสิ้นนะครับ คราวนี้มาดูข้อมูลจากการศึกษาของ S3 นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทรับสมัครงานในอุตสาหกรรมเทคโนโลยี ที่ทำการศึกษาในหัวข้อ How the STEM World Evolve พบว่าตอนนี้ 34% ของผู้เชี่ยวชาญสาขา STEM โดยรวมกำลังกังวลเรื่องการสูญเสียงานให้กับ AI 44%ของผู้เชี่ยวชาญสาขา STEM รุ่นใหม่ พวกเขากังวลเรื่องการสูญเสียงานให้กับ AI ที่น่าสนใจก็คือความกังวลเหล่านี้เนี่ยมันสูงมากๆนะครับในกลุ่มพนักงานที่มีอายุน้อยกว่า เมื่อเทียบกับพนักงานที่เป็นระดับ senior ซึ่งตรงนี้ค่อนข้าง make sense นะครับผมว่าตัวอย่าง Software Engineer เนี่ยคนที่จะโดนก่อนก็คือเรา Junior Developer ทั้งหลายนะครับที่เพิ่งเริ่มงาน ซึ่งแน่นอนว่าโอ้โห มันเริ่มที่จะหางานยากมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตำแหน่ง entry level เหล่านี้เนี่ยมักจะถูก replace โดย AI ได้ง่ายกว่ากับกลุ่มที่มีประสบการณ์ มีองค์ความรู้ที่เรียนรู้มาเป็น 10 ปี 20 ปีอะไรประมาณนี้นะครับ อาจจะมีความจำเป็นกับองค์กรมากกว่า และมันมีคำพูดที่น่าสนใจมากๆนะครับ จาก Christopher Pissarides นักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบล ที่เป็นศาสตราจารย์ด้านเศรษฐศาสตร์จาก London School of Economics ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยได้รับรางวัลโนเบลในปี 2010 เขาได้ให้ความเห็นค่อนข้างตรงไปตรงมานะครับว่าผู้เชี่ยวชาญสาขา STEM ควรที่จะกังวลในเรื่องการถูก AI เข้ามาแทนที่ Pissarides เนี่ยก็กล่าวนะครับว่าทักษะที่จำเป็นในตอนนี้การเก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆ การพัฒนาและการนำไปใช้เพื่อพัฒนา AI ขั้นต่อไป ซึ่งก็คือการทำให้ AI มันใช้งานได้จริงในงานต่างๆ มันก็จะทำให้ทักษะที่จำเป็นในตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นสิ่งล้าสมัยไปเลยนะครับ เพราะว่า AI สามารถทำงานนั้นได้เอง เขาก็พูดแบบตรงไปตรงมานะครับว่าตอนนี้กลุ่มคนที่กำลังสร้าง AI อยู่ในตอนนี้กำลังสร้างสิ่งที่จะมาแทนที่งานของตัวเองในอนาคต คำถามก็คือทำไมมันถึงเกิดสถานการณ์เหล่านี้ขึ้นนะครับ เหตุผลหลักเนี่ยมันมาจากปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจล้วนๆนะครับ แม้ว่าบริษัทส่วนใหญ่ในโลกนะครับ พวกเขาไม่ได้ลงทุนในเทคโนโลยี AI มากมายนะครับ เหมือนกับบริษัท Big Tech ใน Silicon Valley แต่พวกเขาก็วางแผนที่จะใช้เครื่องมือเหล่านี้นะครับ ในการเปลี่ยนผ่านคนงานสาขา STEM ออกไปได้นะครับ เพราะว่าเมื่อแพลตฟอร์ม AI ของพวกเขามีประสิทธิภาพ และสามารถทำงานได้มากขึ้น มันก็ไม่มีเหตุผลนะครับที่พวกเขาจะต้องเก็บคนงานที่มีรายได้สูง โดยเฉพาะงานสาย STEM ไว้นะครับ การศึกษาล่าสุดของ Goldman Sachs แสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยี AI เนี่ยจะแทนที่คนทำงานปัจจุบันประมาณ 25% ในขณะที่คนทำงานประมาณ 65% งานของพวกเขาเนี่ยจะถูกปรับเปลี่ยนโดย AI ในบางรูปแบบนะครับ จากการศึกษาของ McKinsey เองเนี่ยในเดือนมกราคมปี 2025 พบว่า 70% ของพนักงานเชื่อว่าเทคโนโลยี Generative AI จะเปลี่ยนแปลงงานของพวกเขามากกว่า 30% และสิ่งที่น่าสนใจก็คือมันไม่ใช่ทุกสาขาในแวดวง STEM นะครับที่จะได้รับผลกระทบเท่าๆกัน ตัวอย่างนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ หรือคนทำงานสาย Healthcare จะได้รับผลกระทบน้อยกว่านะครับ เนื่องจากอาชีพนี้เนี่ยมันต้องใช้ทักษะทางด้านสังคมนะครับ ต้องมี emotion การพูดคุยกับมนุษย์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ AI มันยังทำได้ยากนะครับ แต่ว่าในบางสาขาเนี่ยมันก็น่าจะโดนแบบหนักๆเช่นเดียวกันนะครับ เช่นการอ่านฟิล์ม การอ่านผลทางการแพทย์ การวิเคราะห์โรคต่างๆนะครับ สำหรับงานด้านเทคโนโลยีนะครับ เช่น Software Developer Web Developer Data Science สาย coding พวกนี้เนี่ยจะได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงนะครับ เพราะ AI สามารถประมวลผลที่เป็น Text Base หรือตัวเลขได้เร็วกว่า และแม่นยำกว่ามนุษย์เป็นอย่างมากนะครับ เพราะฉะนั้นต่อไปมันก็จะพัฒนาขีดความสามารถของมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในตอนนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเพียงแค่ตัวช่วยของเรานะครับทำให้เราลดงานเราดีใจนะครับว่าโอ้โหงานเราน้อยลงโอ้โหใช้ AI ช่วยเขียนโปรแกรมได้ เยอะเลยสบายเลยเรา แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับจากการเรียนรู้ของมัน แล้วก็มันจะมาทดแทนได้ในท้ายที่สุด จากการศึกษาของ Bloomberg เนี่ยก็พบว่า AI สามารถแทนที่ของงานนักวิเคราะห์การตลาดได้ 53% และงานพนักงานขายได้ 67% มันมีตัวอย่างเคสที่น่าสนใจจากบริษัท Duolingo นะครับที่ CEO ของพวกเขาประกาศในเดือนเมษายนที่ผ่านมา ว่าบริษัทจะเป็นบริษัท AI First โดยใช้ AI ในงานที่เคยต้องจ้างพนักงานมาทำหรือพวก Contract มาทำนะครับ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะครับจากการศึกษาที่พบว่า Developer คนหนึ่งในบริษัท Tech Startup ที่ถูกเลิกจ้างโดยไม่มีคำอธิบาย แต่ภายหลังเนี่ยได้พบการสนทนาใน Slack ที่อ้างถึงเธอนะครับ และพบการสนทนาของผู้จัดการเธอ เรื่องที่ว่า ChatGPT เนี่ยถูกกว่าการจ้าง Developer แบบ Junior อย่างเธอมาทำงานซะอีก คราวนี้มาพูดถึงการศึกษาของ ST กันต่อนะครับ ซึ่งพวกเขาได้ศึกษาจากคนงานสาย STEM กว่า 2,300 คนในประเทศอังกฤษอเมริกา เยอรมนี เนเธอร์แลนด์ และญี่ปุ่น พบการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจนะครับ ข้อแรกก็คือความมั่นคงในงานสำคัญกว่าเงินเดือน เพราะว่าตอนนี้เนี่ย 53% ของผู้เชี่ยวชาญสาขา STEM ให้ความสำคัญกับความมั่นคงในงานมากกว่าการขึ้นเงินเดือน ขณะที่มีเพียง 16%เท่านั้นที่ไม่เห็นด้วยในเรื่องนี้นะครับ 2 ก็คือความยืดหยุ่นในการทำงาน 63% เนี่ยให้ความสำคัญกับความสามารถในการทำงานแบบยืดหยุ่น เป็นปัจจัยที่จะส่งผลกระทบต่ออาชีพของพวกเขาเป็นอย่างมาก และข้อ 3 ก็คือ จุดมุ่งหมายในชีวิตนะครับ 81% ของผู้ตอบแบบสอบถามก็บอกว่าการมีจุดมุ่งหมายในชีวิตในที่ทำงานเนี่ยเป็นปัจจัยหลักในการเลือกอาชีพของพวกเขา สิ่งที่น่าสนใจก็คือ 50% ของคนสาย STEM จะเลือกโครงการที่ช่วยพัฒนาอาชีพมากกว่าการได้เงินเดือนสูงนะครับ และ 52% เชื่อว่าพวกเขาไม่สามารถก้าวหน้าในอาชีพได้มากกว่านี้ หากไม่มีการพัฒนาทักษะในสาขาความเชี่ยวชาญของตัวเอง มันแสดงให้เห็นว่าคนที่ทำงานในสาขา STEM เนี่ยพวกเขาเข้าใจดีนะครับว่าโลกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และพวกเขาต้องพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทันกับเทคโนโลยี ST ก็ระบุนะครับว่า เพื่อที่จะให้ใช้ประโยชน์จากศักยภาพของ AI ได้เต็มที่ ทุกธุรกิจเนี่ยต้องใช้แนวทางเชิงรุกมากๆนะครับ โดยการพัฒนาทักษะและฝึกอบรมแรงงานใหม่ เพื่อสร้างความมั่นคงในอนาคตที่พวกเขาสามารถที่จะเจริญเติบโตในหน้าที่การงานได้นะครับ ตัวอย่างที่น่าสนใจก็คือ Amazon เองนะครับที่ประกาศในปี 2021 ว่าจะฝึกอบรมพนักงาน 300,000 คนด้วยงบประมาณ 1,200 ล้านดอลลาร์ในโครงการ upskilling 2025 เพื่อสอนทักษะที่พนักงานสามารถนำไปใช้ทำงานในตำแหน่งเทคนิคภายในหรือภายนอก Amazon ได้ ซึ่งในไทยก็มีองค์กรใหญ่ๆนะครับอย่าง KBTG ผมเคยไปฟังการนำเสนอของพวกเขานะครับที่มีการ reskill ทักษะทางด้าน AI ของพนักงานแทบจะ 100% แล้วนะครับ เป็นไม่กี่องค์กรในประเทศนะครับ ที่พนักงานทุกคนเนี่ยมีทักษะด้าน AI ติดตัวอยู่ทำให้พวกเขาสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วมากๆนะครับ ซึ่งนี่คือตัวอย่างขององค์กรยุคใหม่ที่ต้องมีการ upskill reskill เพื่อให้ทันกับโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว สำหรับแนวทางในการรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ โดยเฉพาะคนที่ทำงานในสาขา STEM อย่างแรกก็คืออย่าไปต่อสู้กับ AI นะครับ แต่ให้เรียนรู้ที่จะใช้มันให้เก่งกว่าคนอื่น ข้อ 2 ก็คือเรียนรู้ AI tools ต่างๆให้เก่งนะครับ เช่น ChatGPT Claude GitHub Copilot และเครื่องมือ AI เฉพาะสาขาที่มีมากมายในตอนนี้นะครับ ทั้งการตัดต่อ การทำวิดีโอ การทำรูป โอ้ มันมีแยกย่อยเยอะมากๆนะครับ ข้อ 3 ก็คือพัฒนาทักษะที่ AI ทำไม่ได้หรือทำได้ยากนะครับ เรื่องเกี่ยวกับอารมณ์ เรื่องการสื่อสาร เรื่องความเป็นมนุษย์นะครับ ยังไงทักษะด้านความเป็นมนุษย์ มันก็สำคัญในการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นอยู่แล้วนะครับ และสำหรับคนรุ่นใหม่ที่กำลังเลือกที่จะเรียนในสาขา STEM เหล่านี้นะครับ Christopher Pissarides ก็แนะนำนะครับว่าควรให้ความสำคัญกับทักษะด้าน empathetic เกี่ยวกับความเห็นอกเห็นใจ ความคิดสร้างสรรค์ และงานที่ต้องใช้การดูแลแบบ personal นะครับ ทักษะการสื่อสาร ทักษะการสร้างสัมพันธ์กับผู้อื่น ซึ่งยังคงเป็นงานหลักในตลาดแรงงานในตอนนี้ และมันยังมีการศึกษาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ generation gap เพราะว่าการศึกษาเนี่ยพบว่าคนรุ่นใหม่อายุ 29 ปีลงมา พวกเขากังวล AI มากที่สุดตามด้วยกลุ่มอายุ 30 ถึง 39 และ 40 ถึง 49 ส่วนพนักงานอายุมากกว่านี้เนี่ยพวกเขามั่นใจนะครับว่าจะรักษางานของตัวเองไว้ได้ เหตุผลมันก็ค่อนข้าง make sense นะครับ การใช้ AI และระบบอัตโนมัติในธุรกิจเนี่ยมันยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะครับทำให้พนักงานรุ่นเก่า พวกเขาไม่ได้รู้สึกถึงความกังวลมากนัก ในขณะที่คนหนุ่มสาวต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนของเทคโนโลยีที่มันพัฒนาอย่างรวดเร็ว และผลกระทบต่อเส้นทางอาชีพในอนาคตนะครับ บางครั้งเนี่ยก็ต้องมองหาเส้นทางอาชีพใหม่เลยตั้งแต่ต้นนะครับ ซึ่งจากข้อมูลทั้งหมดเราจะเห็นได้ว่าโลกของการทำงานมันกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะครับ แม้แต่คนที่ทำงานในสาขาที่ดูว่ามั่นคงนะครับในอดีตอย่างสาย STEM เองเนี่ยก็เริ่มรู้สึกถึงความไม่แน่นอนแล้วนะครับจากผลการสำรวจที่ออกมา แต่สิ่งที่สำคัญมันไม่ใช่การปฏิเสธเทคโนโลยีใหม่ แต่ว่ามันเป็นการเรียนรู้ที่จะปรับตัวและใช้มันให้เป็นประโยชน์ ซึ่งคนที่จะประสบความสำเร็จในอนาคตก็คือคนที่สามารถทำงานร่วมกับ AI ได้ดี ไม่ใช่คนที่ต่อสู้กับมันนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยมันก็มองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้มันก็คล้ายกับตอนที่อินเทอร์เน็ตมันเพิ่งเข้ามาในชีวิตของเรานะครับ ลองนึกภาพไปในตอนนั้นนะครับถ้าใครเกิดทัน ตอนแรกทุกคนก็กลัวนะครับ กลัวว่าร้านหนังสือจะปิด กลัวว่าธนาคารจะไม่ต้องการพนักงานอีกต่อไป แต่ดูสิ่งที่เกิดขึ้นในทุกวันนี้นะครับ เราได้เห็นแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซอย่าง Amazon ที่สร้างงานให้คนนับล้านนะครับ มีอีคอมเมิร์ซแพลตฟอร์มที่ทำให้คนธรรมดาสามารถขายของออนไลน์ได้ มีอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายทั้งด้าน Digital Marketing UX Design App Developer และอาชีพใหม่อีกมากมายนะครับที่มันไม่เคยมีมาก่อนในยุคที่อินเทอร์เน็ตมันยังไม่เกิด ซึ่งแน่นอนว่า AI เนี่ยมันจะเป็นรูปแบบเดียวกันนะครับ มันอาจจะมาทำลายสายงานเก่าบางอย่าง แต่มันก็จะมาสร้างงานใหม่ที่เราอาจจะไม่ได้จินตนาการถึงมาก่อน สิ่งสำคัญก็คือเราก็ต้องเตรียมพร้อมนะครับ ต้องเปิดใจเรียนรู้และที่สำคัญที่สุด ต้องอย่าลืมนะครับว่าเราเป็นมนุษย์ เรามีสิ่งที่เครื่องจักรมันไม่มีนะครับ มันคือหัวใจของเราความเข้าใจความสามารถในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆจากจินตนาการนั่นเองนะครับและนั่นคือสิ่งที่จะทำให้เราผ่านพ้นการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไปได้เหมือนกับที่เราได้ผ่านมาได้ในทุกๆครั้งนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของงานสาย STEM ใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับพอดแคสต์ใน EP นี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก S3 LSE Bloomberg Taipei Times สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadon @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ